หัวจะปวดคักจ้า ช่วงนี้นะคะ มีแต่เรื่องมีแต่ราวเนาะจ้า บ่แม่นหยังใด เป็นไข้กันเบิดเฮือนเอาโลดจ้าพี่น้อง ไล่ไปตั้งแต่พ่อตาแม่ยายเนาะจ้า จนกระทั่งลูกหลานนะคะ ทุกคน แม่นเบิดเอาโลดจ้า โชคดีแน่ก็คือปุ๋ยบ่ทันได้มีอาการไข้ บ่ทันได้ติดไข้นำเขาเนาะจ้า หรือว่าอาจจะติดแล้วแต่ว่าบ่ทันมีอาการนะคะ ทุกคน หลายมื้อก่อนปุ๋ยได้เก็บบักแตงไว้เนาะจ้า มื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะพร้อมที่จะเฮ็ดของหวานแล้วเนาะค่ะทุกคน เนื่องจากว่ามีแต่คนเป็นไข้ก็สิบ่มีผู้กินนำเนาะจ้า ก็เลยสิเฮ็ดน้อยๆ เอาเจาะเนาะจ้า กะว่าสิเฮ็ดกินคนเดียวนี่ล่ะจ้า ณ เวลานี้นะคะ ก็เป็นเวลาดึกเติบแล้วจ้าทุกคน 4 ทุ่มเนาะจ้า นอนบ่หลับนะคะ หลานชายไข้แฮงคักเนาะจ้าทุกคน ก็เลยต้องเฝ้าดูอาการก่อนนะคะ วัดไข้ได้ประมาณ 40 องศาเนาะจ้า เช็ดโตก็บ่ลง กินยาก็บ่ส่วงนะคะ ทุกคน ก็เลยว่าสิรอให้ไข้เพิ่นลดลงแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า พอสำบายใจนะคะ ในระหว่างที่รอเนาะจ้า เฮาก็สิมาเฮ็ดของหวานกินก่อนเนาะจ้า น้ำกะทิก็เฮ็ดง่ายๆ เลยนะคะ ทุกคน เฮ็ดในหม้อหุงข้าวน้อยเฮาเนาะจ้า ใส่กะทิลงไปเนาะจ้า ใส่ใบเตยลงไปแหน่จักสองใบนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเนาะจ้า เติมเกลือลงไปจักนิดหน่อยเนาะจ้า พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ ก็ยกลงจากเตาได้เลยเนาะจ้า ถัดมาจ้า ก็สิมาผ่าบักแตงนะคะ ทุกคน บักแตงก็กำลังพอดีเลยจ้า มีตั้งแต่สีนี้นะคะ ที่แม่ปลูกไว้เนาะจ้า สีขาวบ่ทันได้เละอยู่เนาะจ้า ก็เลยบ่ทันได้ผ่านะคะ พอปาดใส่ถ้วยแล้วเรียบร้อยแบบนี้เนาะจ้า ก็ตักน้ำกะทิมาราดเลยนะคะ ปุ๋ยฮู้สึกว่าน้ำกะทิมันเข้มข้นแฮงจ้าทุกคน เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำเพิ่มเลยนะคะ ใส่แต่น้ำกะทิอย่างเดียวเนาะจ้า ก็เลยสิบ่ตักใส่หลายนะคะ เสร็จแล้วจ้า ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคน เข้าสู่ขั้นตอนในการชิมจ้า บัดทีนี้ ทุกคน ก็คือแบบว่าหวานกำลังดีเนาะจ้า แตงก็คือเข้ากันกับน้ำกะทิแฮงนะคะ จอบบักแตงมาหลายมื้อแล้วเนาะจ้า จักยามใดสิเละนะคะ มื้อนี้ได้ฤกษ์ได้ยามเนาะจ้า ได้กินสมใจอยากแล้วนะคะ ต้องฟ้าวกินก่อนที่เฮาสิเป็นไข้เนาะจ้าพี่น้อง ซ้ำสิได้นอนก็ดึกเติบจ้าทุกคน นอนเที่ยงคืนนะคะ ตื่นตี 4 ครึ่งเนาะจ้า ต้องฟ้าวลุกนะคะ เพราะว่าย้านบ่ทันใส่บาตรเนาะจ้า ตื่นขึ้นมายามเช้าบรรยากาศสิเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท้องฟ้าขึ้นสีแดงๆ เนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยไปถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ กลับมาก็สิมาส่ายข้าวเลยจ้า ส่ายข้าวแล้วเรียบร้อยก็ต้องฟ้าวออกมานาค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดกับข้าวเลยนะคะ มาฮอดนาเนาะจ้า ก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนะคะ เนื่องจากว่าคุณตาบ่สบายเนาะจ้า บ่สบายกันเบิดเฮือนอีหลีนะคะทุกคน คุณตาคุณยาย ลูกชายแล้วก็หลานชายเนาะจ้า หนักสุดก็สิแม่นหลานชายนี่ล่ะจ้า เกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วเรียบร้อยก็ต้องฟ้าวกลับมาจ้าทุกคน พาหลานมาหาหมอนะคะ เบิ่งจากอาการของหลานแล้วก็คือคิดว่าอาการหนักนะคะทุกคน เพราะว่ากินข้าวบ่ได้มาประมาณ 2 มื้อเนาะจ้า ไข้ก็สูงแฮงนะคะ บ่เยี่ยวบ่ถ่ายเลยจ้าพี่น้อง อ้วกแตกอาเจียนก็คือแบบโอ้ย ตาสิต้นแฮงนะคะ ไข้ก็สูงเนาะจ้า พ่อแม่เพิ่นก็ยากแต่นำงานนะคะ สรุปแล้วน้องก็ได้แอดมิดนะคะทุกคน เนื่องจากว่าไข้สูงแฮงเนาะจ้า แล้วก็ไข้บ่ลดนะคะ คุณหมอก็สงสัยว่าน่าจะเป็นไข้เลือดออกเนาะจ้า คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือน่าฮักแฮงนะคะ แต่ว่าอาจจะรอโดนแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าคนไข้หลายคักอีหลีนะคะ ตามที่ได้แอดมิดขึ้นวอร์ดนะคะ ก็เกือบบ่าย 3 โมงเนาะจ้า น้องก็กินข้าวบ่ได้เลยนะคะ ก็ไปซื้อก๋วยจั๊บมาให้เนาะจ้าทุกคน เพิ่นก็กินได้แค่สองสามคำนะคะ กับข้าวคนไข้มื้อนี้เนาะจ้า เนื่องจากว่าคนไข้กินบ่ได้ก็สิแม่นญาตินี่ล่ะเด้อจ้า เป็นคนกินนะคะ กินจนอิ่มอีหลีอีหลอจ้าทุกคน ไข้สูงแฮงนะคะทุกคน ปุ๋ยเช็ดโตคนเดียวเนาะจ้า เช็ดจนวิ่งอีหลีนะคะ ในระหว่างที่รอให้พ่อกับแม่เพิ่นกลับมาเนาะจ้าพี่น้อง มาเปลี่ยนกันนะคะ ปุ๋ยก็เช็ดไปจนฮอดพู้นจ้า เกือบ 2 ทุ่มเลยนะคะ พ่อใหญ่กี้กับลูกชายก็มาถ่าจนว่าเนาะจ้าพี่น้อง ซามพ่อกับแม่เพิ่นสิมานะคะ คือว่านั่นล่ะ ธุระเพิ่นหลาย เวียกเพิ่นก็หลายเนาะจ้า ลูกเพิ่นหลายคนนะคะ เวลาเจ็บเวลาไข้มาปุ๋ยก็ต้องซอยดูแลค่ะทุกคน ลำพังพ่อกับแม่เพิ่นก็ดูแลบ่ทั่วถึงเนาะจ้าพี่น้อง ลูกชายสามคนพู้นนะคะ น้องก็คือแบบว่าไข้สูงแฮงจนเว้าบ่ฮู้เรื่องเนาะจ้าพี่น้อง ละเมอนะคะ ดึงสาย IV ออกเลยค่ะพี่น้อง หมอก็ต้องมาเจาะให้ใหม่นะคะ หลังจากที่พ่อกับแม่เพิ่นไปเปลี่ยนแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็กลับมาบ้านนะคะ คือแบบสภาพนี่คือเมินตาบ่ขึ้นเลยนะคะ นอนก็เดิกตื่นก็เช้าเนาะจ้า เวียกก็หลายนะคะ บ่มีเวลาพักผ่อนเลยจ้าพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านคุณยายก็อาการหนักคือกันนะคะ เวียนหัวเนาะจ้าพี่น้อง ย้อนว่าไข้นี่ล่ะ ปุ๋ยคิดว่าเป็นไข้โควิดแท้ๆ ปุ๋ยว่า อันนี้เป็นผลงานของลูกชายเนาะจ้า เพิ่นวาดรูปแล้วก็เขียนให้นะคะ ผู้ใดอ่านออกก็แปลมาให้ปุ๋ยฟังนำแหน่เด้อจ้า น้องเขียนคำว่าอิหยังนะคะ